สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ซอยจุ๊พี่น้องครับ มื้อนี้มา อู้ เนื้อสดๆ เลย อยากแก้คาวครับ โอ้ย มา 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 สดเลย มื้อนี้เป็นแจ่วสูตรจุนะครับ ข้นๆ เลยครับ โอ้ ข้าวเหนียวครับ มา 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 ซอยจุ๊อย่างเดียวครับ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนะครับ โอ้โห แจ่วเหนียวครับมื้อนี้ แจ่วขุย โอ้ ขออนุญาตรีบวกนะครับ โอ้ หวานจ่วยๆ ครับ เนื้องามครับ โอ้ เนื้องามพี่น้อง นะครับ สดเลย โอ้ อันนี้ส่วนติดมัน อันนี้เอาไปย่างนะครับ โอ้ สุดขุยครับนี่ อย่างคน นี่ครับพี่น้อง โอ้ ขออนุญาตกินน้ำครับอันนี้ โอ้ เดี๋ยวที่เหลือก็เราไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียวย่างนะครับ ถ้าบ่สดมันสิบ่แซ่บนะครับ สิบ่หวาน สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ให้พี่น้องมีร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อายุ วรรณะ สุขะ พละครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ